ความเสี่ยงที่เศรษฐกิจของสหรัฐจะเข้าสู่ภาวะถดถอยในช่วงเวลาแบบนี้นะครับในฝั่งของผู้จัดการกองทุนหรือว่านักลงทุนสถาบันเขาเตรียมจะทำอะไรบ้างสำนักข่าวบลูมเบิร์กเข้าไปสำรวจมาฮะ เดี๋ยวเราไปดูผลสำรวจหน่อยครับว่า จำนวนนักวิเคราะห์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนเนี่ยที่บลูมเบิร์กไปสำรวจกว่า 234 คนนะครับที่เป็น Money Manager เนี่ยเขาตอบว่าอะไรบลูมเบิร์กไปถามแบบนี้ครับว่า ในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจนะครับมีความเสี่ยงเศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่ภาวะถดถอยเนี่ย นักลงทุนครับมีความคิดเห็นเรื่องการลงทุนอย่างไร ส่วนใหญ่ก็ตอบไปว่าตลาดหุ้นในฝั่ง Emerging Market เนี่ยจะเป็นตลาดหุ้นที่เป็นหลุมหลบภัยนะครับเป็น safe haven ที่จะช่วยให้นักลงทุนปลอดภัยจากความเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอยครับเขาถามแบบนี้ครับเขาถามว่าถ้าหากว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะครับจะเข้าสู่ภาวะถดถอยหรือว่า recession เนี่ย นักลงทุนจะมีการเข้าไปลงทุนหรือว่าเข้าไปกระจายความเสี่ยงใน Emerging Market หรือว่าตลาดเกิดใหม่หรือเปล่า ส่วนใหญ่ครับ 48% บอกว่า สินทรัพย์ในฝั่งของ EM จะปรับตัวลงมาแต่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากภาพระยะยาวเนี่ยการเติบโตแล้วก็ valuation นะครับ จะทำให้ Emerging Market สามารถ outperform ตลาดที่พัฒนาแล้วในระยะยาวได้ อันนี้เขาถามกรอบการลงทุนประมาณ 12 เดือนนะครับ 48% เชื่อว่า EM จะได้ผลกระทบ แต่จะถือว่าให้ผลตอบแทนดีกว่าตลาดหุ้นในประเทศที่พัฒนาแล้ว 27% ครับ บอกว่า EM เนี่ยจะได้รับผลกระทบนะครับจากเศรษฐกิจของสหรัฐที่ถดถอยจะปรับตัวลงมา 19% บอกว่ามั่นใจครับว่าเศรษฐกิจของ EM เนี่ยจะทำให้สินทรัพย์ ในฝั่งนี้เติบโตขึ้นมาได้ดี แม้ว่าจะมีความเสี่ยงนะครับเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐก็ตาม โดยที่เขาเชื่อว่า EM Emerging Market จะไม่ได้รับผลกระทบเลยนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวที่สวนทางกับทิศทางเศรษฐกิจของสหรัฐ แล้วก็ส่วนน้อยประมาณ 4.3% เท่านั้นที่บอกว่า ไม่สนใจลงทุนใน Emerging Market นะครับพี่แบงค์ อันนี้เป็นมุมมองความคิดเห็นก่อน ส่วนใหญ่ก็มองว่า EM น่าจะ outperform develop market แน่นอนนะครับ ถ้าหากว่าเศรษฐกิจสหรัฐเกิดสัญญาณถดถอยจริงครับ
ความเห็นผมเลยนะ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่าจะสามารถ outperform ได้
ครับ
เพราะอะไรอะลองไปดูกราฟกัน กราฟที่ผมเอามาให้ดูนี้คือ iShare Emerging MSCI Emerging Market จะเห็นว่านับตั้งแต่ปี 2021 ที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยตอนนี้ปรับตัวลงมาตลอดนะ แล้วถามว่า เฮ้ย แล้วเนี่ย เฮ้ย มันก็เริ่มเห็นแล้วนะคุณแบงค์ คุณแบงค์อย่ามาบูลลี่ Emerging Market ว่าจะ underperform สิ เพราะว่านี่มัน rebound ขึ้นมาแล้วตอนเดือนตุลา ทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันขึ้นมาด้วย อ่ะงั้นคำถาม Emerging Market MSCI Emerging Market อะ ประเทศอะไรมีสัดส่วนเยอะสุดพี่ปั๊บ จีน
ครับ
มันก็เลยวิ่งอ่ะไม่ยืนยันด้วยรูปนี้เลยอ่ะ CSI 300 เห็นไหม ตอนที่จีนประกาศว่าจะกลับมาเปิดประเทศนะ ไม่ใช้มาตรการ Zero COVID พอหุ้นจีนเด้งได้ Emerging Market เด้งตามทันที นั้นมันง่ายๆเลยคือ Emerging Market ถ้าในแง่ของการลงทุนนะ มันจะดีดขึ้นไปได้ มันต้องให้นี่แหละ CSI 300เนี่ยดีดขึ้นไปได้ก่อน ซึ่งตอนนี้อย่างที่เราคุยกันแล้วก็วิเคราะห์กันมาตลอดต่อเนื่องว่า มันขาดปัจจัยกระตุ้นไง จีนจำเป็นที่จะต้องมีนโยบายในการ support เพื่อให้ตลาดหุ้นจีนวิ่ง แล้วถ้าตลาดหุ้นจีนไม่วิ่งถามว่า Emerging Market ซึ่งมีสัดส่วนไอตลาดหุ้นจีนอยู่เยอะมันจะวิ่งได้ยังไง ต้องรอดูก่อนว่านั้นผมเลยยังไม่แน่ใจจริงๆว่า Emerging Market จะ decoupling ก็คือว่าแยกตัวเศรษฐกิจการฟื้นตัวทางฝั่งนู้นชะลอฝั่งนี้จะฟื้นได้ไหม อันนี้ยังไม่แน่ใจ ว่าจะเห็นอย่างที่สองคือตลาดจะ outperform ได้ มันก็ต้องพึ่งจีน ซึ่งจีนเนี่ยผมคิดว่า มันคงไม่ทำ new low หรอก แต่การที่จะดีดกลับขึ้นไปได้จำเป็นต้องใช้มาตรการกระตุ้น แต่ส่วนทางฝั่งตลาดหุ้นอเมริกาเราก็เห็นแล้วอ่ะผมพาไปดูอีกทีนึงนะ พวกหุ้น tech อ่ะพวกหุ้น NASDAQ Apple Microsoft เนี่ยทีละตัวนะ Amazon Google Facebook คือดูทิศทางแล้วพร้อมกับไอตัวงบที่เขาประกาศออกมาน่ะมันโอเคไง มันยังโอเคอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาแบ่งอ่ะแบ่ง develop market กับ emerging market แบ่งอย่างเงี้ย มันอาจจะเห็นว่ายังไงอ่ะ มันดูไม่ถึง detail ของตัวรายละเอียดของคุณภาพของการเติบโต พอไปดูหุ้นข้างใน NASDAQ พอไปดูหุ้นข้างในกลุ่มเทคโนโลยี หรือหุ้นข้างในกลุ่ม Communication Service ของหุ้นอเมริกาแล้ว ผมคิดว่าหุ้นกลุ่มเหล่านี้แหละ ที่จะ outperform หุ้นจีนหรือว่าหุ้น emerging market ด้วยซ้ำไป เพราะนั้นอย่าไปปิดประตูถึงขั้นไม่ลงทุนหุ้นอเมริกาเลยในความเห็นผมนะครับ
ครับไปดูต่อครับ นอกจากฝั่งที่บอกว่าการลงทุนใน Emerging Market น่าสนใจแล้วนะครับ แล้วเขาก็ไปถามต่อครับว่าถ้าจะลงทุนเนี่ยจะเลือกสินทรัพย์นะครับในระยะเวลา 12 เดือนข้างหน้า คนที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยเขาจะเลือกลงทุนในสินทรัพย์ไหนนะครับ ส่วนใหญ่ครับเขาแบ่งเป็นนักทุนที่เป็น professional investor นะครับหรือว่านักทุนในฝั่งที่เป็นสถาบันหรือเป็นฝั่งมืออาชีพกับ retail investor หรือว่านักทุนทั่วไปครับ ฝั่งที่เป็นนักทุนสถาบันเนี่ยเขาบอกให้น้ำหนักครับ 35.8%เน้นลงทุนในตลาดหุ้นของ Emerging Market รองลงมา 25%นะครับ ลงทุนใน ตราสารหนี้นะครับในสกุลเงินท้องถิ่นใน local currency นะครับ แล้วก็ในสัดส่วนเท่ากันครับก็บอกว่าEmerging Market Debt in US dollar คือลงทุนในตราสารหนี้ในรูปแบบของสกุลเงินดอลลาร์นะครับ อันนี้ให้น้ำหนักเท่ากันเลยฮะแล้วก็รองลงมาก็คือลงทุนใน Emerging Market Currency ครับ ลงทุนในค่าเงิน แล้วก็มี Frontier Market ด้วยในสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 5%ครับ ส่วนฝั่งของทุนที่เป็น Retail Investor นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะมั่นใจมาก แล้วก็bull ฝั่ง Emerging Market มากเลยครับ
อือฮึ
58%ของนักทุนทั่วไปเนี่ยรายย่อยบอกว่าจะลงทุนใน Emerging Market ลงทุนในหุ้นนะครับ รองลงมาเนี่ยถึงจะเป็นตราสารหนี้ไม่เป็นรูปแบบของสกุลเงินท้องถิ่นหรือว่าสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็เป็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยยังคงเชื่อมั่นว่าถ้าดูในตามสินทรัพย์นะครับ สินทรัพย์ที่จะให้ผลตอบแทนดีที่สุดตามความคาดหวังของนักทุนในรอบ 12 เดือนนับจากนี้ จะเป็นหุ้นในฝั่งของ Emerging Market ครับพี่แบงค์
อันนี้ก็เป็นความเห็นในตลาดส่วนใหญ่ แต่ก็ต้องบอกว่า มันก็มีคำกล่าวที่ว่า public always wrong คือว่ามวลชนมักจะผิดเสมอ ว่าตลาดทุนมันเหมือนกับถ้าเป็นทฤษฎีผลประโยชน์ของเรื่องไงพอได้ยินคำนี้ก็จะคิดถึงคุณพิชัยจาวลาใช่ไหมเขาบอกว่าเงินและกำไรส่วนใหญ่จะไปตกกับคนส่วนน้อยถ้ามองอย่างนี้ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่สำหรับชาวสวนจะได้รู้ไว้ว่าคนส่วนใหญ่เขาคิดยังไงกันนะครับ
ครับก็แล้วไปดูบ้างฮะแล้วไอ้คนที่บอกว่าจะลงทุนใน Emerging Market ในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับเขาไปมองที่ในภูมิภาคไหนบ้างเพราะ Emerging Market มันก็มีกระจายกันไปในหลายพื้นที่ทั่วโลกนะครับถ้าไปเจาะตามภูมิภาคเนี่ย
ครับ
60% ครับบอกว่า ในภูมิภาคที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดนะครับก็คือ Southeast Asia ครับหรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยแหละ
บ้านเรานี่แหละ
ใช่ครับ ก็รองลงมาคือ 29% อยู่ที่ลาตินอเมริกานะครับแล้วก็รองลงมาก็มียุโรปตะวันออกมีแอฟริกาใต้บ้างแต่ Southeast Asia เนี่ย 60% เลยนะครับอันนี้คือถ้าหากว่าดูตามภูมิภาคเนี่ยหรือว่าการจัดอันดับการจัดตาม ภูมิศาสตร์เนี่ยไทยนี่อยู่ใน Southeast Asia นะครับแต่ไทยอาจจะ underperform กว่า South ประเทศอื่นในภูมิภาคสักหน่อยครับ
ผมว่าคนตอบไม่ได้เป็นคนลงทุนจริงเปล่าเราเห็นสัปดาห์ที่แล้วต่างชาติขายทุกวันเลยอะ <laughs> ตั้งแต่ต้นปีมาต่างชาติขายหุ้นไทยตั้ง 80,000 กว่าล้าน เฮ้ยถ้าจริงก็เอาเงินเข้ามาซื้อหน่อยมาพยุงหุ้นไทยหน่อยตอนนี้
ครับ
รายย่อยเอาช้อนหักกันหมดแล้วไม่รู้จะหลุด 1,500 หรือเปล่าสัปดาห์นี้ด้วยนะอ่ะ ใครเป็นต่างชาติไปตอบสำรวจนี้ทำตามที่ตัวเองบอกด้วย
ครับ เอาละครับมาดูประเด็นเรื่องของตลาดหุ้นญี่ปุ่นกันต่อเลยนะครับ เราชวนคุณผู้ชมคุยไปฮะว่าคุณผู้ชมมองว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นจะไปต่อหรือเปล่าเดี๋ยวชวนพี่แบงค์อ่านคอมเมนต์หน่อยครับว่าคุณผู้ชมตอบว่ายังไงบ้างครับ
อือหือ ศูนย์คืออะไรนะไม่ไปต่อ
ศูนย์คือไม่ขึ้นครับหนึ่งคือไปต่อครับ
ศูนย์เนี่ยเท่าที่ตอบกันมานะตอบไม่เยอะศูนย์เนี่ยออกมากัน ไม่ขึ้นชื่อแล้วกัน 4 คน1เนี่ยไปต่อเนี่ยเยอะกว่าไปต่อเยอะกว่าเยอะเลย นะฮะ อ่ะงั้นไปดูตลาดหุ้นจีนอ่ะประกอบกันตอนนี้เป็นยังไงบ้างเช้านี้ไม่ใช่จีนญี่ปุ่นโทษทีฮะ เช้านี้นิเคอิ225ติดลบ16จุดก็ย่อจากจุดสูงสุดเมื่อวันศุกร์ลงมาสักประมาณ16จุดหรือคิดเป็น 0.06% ย่อเบาๆในส่วนของโทปิกส์ตอนนี้ยังบวกต่อเนื่องครับบวกอยู่ 0.11% ก็คือลดช่วงบวกนิดนึงแต่ก็ยังไม่ถึงกับปรับฐานลงแรง